คุณรู้หรือไม่คะว่าการนำเสนออย่างมืออาชีพนั้นสามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริงๆค่ะถ้าเราเปรียบเสมือนตัวเรานั้นเป็นอาหารหนึ่งจานประเด็นคือเราจะทำอย่างไรราคาเพื่อให้คนนั้นทนเลือกที่จะชิมเลือกที่จะซื้ออาหารจานของเราเป็นจานแรกแน่นอนค่ะการนำเสนอหรือ pitching หรือ presentation นั้นสามารถทำให้มูลค่าหรือคุณค่าของอาหารจานนั้นมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ถ้าเมื่อก็ตามที่คุณใช้การนำเสนอหรือ pitching หรือ presentation โดยคำานึงถึง a อคชั่ของสิ่งที่เราจะได้ต้องการในขั้นสุดท้ายหรือเราต้องการที่จะใช้ storytelling เข้าไปพูดเพื่อให้คุณค่าของการนำเสนอของเราในครั้งนั้นมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นคุณจะประหลาดใจเลยค่ะว่าการนำเสนอนั้นสามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริงๆค่ะอาจารย์อ้อยอนุทยาพิรมโยธีผู้เชี่ยวชาญด้านการนำเสนอและการสร้าง บุคคลและองค์กร CEO และ Founder Empower Thailand ค่ะอาจารย์อ้อยมีประสบการณ์สอนในเรื่องของการนำเสนอมาเป็นระยะเวลามากกว่า10ปีนะคะโดยที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของโครงการของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนโดยที่เซสชั่นที่อาจารย์อ้อยได้จัดหลักสูตรการฝึกอบรมไปมากที่สุดเลยก็คือเป็นกลุ่มของสตาร์ทอัพที่ต้องการจะพิชชิ่งเพื่อระดมเงินทุนเพื่อขยายธุรกิจของเขาค่ะคอร์ส How to Pitch Like a Pro การนำเสนออย่างมืออาชีพในคอสนี้นั้นนะคะอาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านค่ะเดินทางไปเรีนยนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะในการนำเสนอหรือ pitching หรือ presentation ซึ่งการนำเสนอในคอสนี้นั้นนะคะจะแตกต่างจากคอสอื่นๆค่ะซึ่งในหลักสูตรนี้อาจารย์อ้อยจะพาทุกท่านเดินทางย้อนสอนกลับไปที่จุดเริ่มตน้น โดยเราจะเรียนรู้การผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า3 P ทีซึ่ง P ีตัวที่1คือเรื่องของแพน P ีตัวที่2คือเรื่องของพอดและ P ีตัวที่3คือเรื่องของเอเจนต์ค่ะที่สุดแล้วนั้นอาจารย์อ้อยจะนำผ่าทุกท่านเดินทางไปตามอุโมง์นี้ค่ะแล้วก็จะนำผ่าทุกท่านขึ้นไปพิชชิ่งบนเวทีอย่างสง่างามค่ะคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์คุณสามารถเรียนได้ทุกทีทุกเวลาที่สกิลเลนที่เดียวค่ะ